ยังไงอะคะในเรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพราะวันนี้เหมือนจะกลับมา อีกครั้งหนึ่งจุดยืนยังคงเดิมไหมคะว่าจะไม่ร่วมพิจารณา
ก็เหมือนเดิมครับก็เราเราได้แถลงไปที่เรียบร้อยแล้วเราก็ยัง ยัง ยึดมั่นใน แนวความคิดของเรา แต่เรามาเรามาที่สภา นะมามาประชุมสภามาลงชื่อว่าเราไม่ได้ไปไหน
แต่ไม่ร่วมเป็นองค์ประชุมถ้าเขาเข้าวาระดึกไม่ร่วม
ใช่ครับแล้วถ้าถ้าถ้าเข้าเป็นวาระพิจารณาเราไม่ได้เข้าครับ
เมื่อเมื่อวานมี
การตีความของของพรรคภูมิใจไทยเราตีความ ว่ามันมีความเสี่ยงจริงๆ
เมื่อวานก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะเกี่ยวกับเรื่องของการแบบอาจอาจแสดงจุดยืนอยากจะแก้แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยก็แบบเหมือนไปหนุนญัตติของหมอเปรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนตัวท่านมองไงคะ
ผมมองเฉพาะ แนวทางของพรรคภูมิใจไทยนะครับ เราต้องไม่ไปก้าวล่วง ความคิดของพรรคอื่นเพราะว่ามันมันเป็นคนละพรรคกันแต่ละคนก็มีสิทธิ์ที่จะตีความหรือว่า มีแนวทางปฏิบัติที่มันต่างกันนะครับซึ่งตรงนี้ถามถามถามพรรคภูมิใจไทยไม่ได้
ก่อนก่อนหน้านี้เพื่อไทยเขาขึงขังแก้รัฐธรรมนูญแล้วก็กดดันพรรคร่วมให้ถอนตัวเนี่ยฮะแล้วแต่พอมาถึงจริงๆก็ไม่เป็นองค์ประชุมเพื่อไทย
ใคร ไม่รู้ไม่ไม่เคยกดดันฮะอันนี้อันนี้ผมว่า
ก็มีสสมีสสกดดัน
ผมว่าผู้สื่อข่าวพูดเกินไปนะ ไม่พรรคภูมิใจไทยก็เป็นพรรคร่วมรัฐบาลใช่ไหม
ครับ
ไม่เห็นมีความกดดันหรือแรงกดดันอะไรเลย
มี มีสสบอกว่าถ้าใครไม่อยากแก้รัฐธรรมนูญก็ถอนตัวไปเลยอ่า
อ่านั่นนั่นสส
เออ
พูดนั่นเนี่ยผมก็สัมภาษณ์ไปแล้วเนี่ยนี่ชอบ ใช่ไหม
แต่เขาก็กระทบมา
ชอบชอบพูดให้แตกกัน
แต่พอถึงเวลาจริงเขาก็ไม่
ผม ในในในทางในทางในทางปฏิบัติ ถ้าเรามองว่านี่คือพรรคร่วมรัฐบาล คนที่จะพูดกับพรรคร่วมรัฐบาลก็คือหัวหน้าพรรคกับหัวหน้าพรรค เท่านั้นแหละแล้วก็ผมก็แถมอีกหน่อยว่าเต็มที่ถ้าไม่ใช่หัวหน้าพรรคก็ได้แค่เลขาธิการพรรค นะครับ
อืม
นอกเหนือจากนี้ เราเรา ต้องไม่นับมาเป็นสาระหรือมาเป็นสาระอะไรหรือถ้าไปฟังมันก็เปลือง พื้นที่สมอง นะครับไม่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 มีความจำเป็น ผมคุยกับ พูดคุยหารือกับทางท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะหัวหน้าพรรค เพื่อไทยตลอดเวลา ครับไม่เห็นมีอะไรที่เหมือนอย่างที่คุณก่อแก้วพูดเลย
ครับ
อ่าแค่นั้นแหละพูดแค่นี้ก็รู้แล้ว นะว่าว่าใครใครใคร เอ่อพูดแล้วมีน้ำหนักใครพูดแล้วไม่ต้องไปฟัง
วันนี้มีการนัดประชุมพรรคร่วมด้วยแต่ว่าอาจจะไม่ได้เชิญพรรคภูมิใจไทยเข้า
ก็ อันนี้เป็นเรื่องของสภา ในเมื่อพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ ไม่ได้ เข้าประชุมในวาระพิจารณา ก็ เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้รู้สึกอะไรที่ที่จะเชิญหรือไม่เชิญก็ยังไม่รู้เลยเป็นการประชุม
การที่ฝั่งรัฐบาลเหมือนเสียงแตกในการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะคะเขาบอกว่ามันสะท้อน
อ่าอย่าไปอย่าไปเนี่ยชอบชอบไปชอบไป
ในสภา
ไป ผู้สื่อข่าวชอบไปเอาเรื่องรวมกันสภาก็สภา รัฐบาลก็รัฐบาล มันชัดเจนใช่ไหมนี่นี่คือฝ่ายนิติบัญญัติการแก้ไขกฎหมายการออกกฎหมาย การ อะไรอะที่เขาเรียกนิติบัญญัติอ่ะการการที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่อง กิจการของรัฐสภาเนี่ยมันเป็นฝ่ายนิติบัญญัติ เรื่องของการแก้ไขรัฐธรรมนูญเที่ยวนี้เนี่ย ทั้งพรรคประชาชนพรรคเพื่อไทยที่เสนอ ร่างการแก้ไขเข้ามาเนี่ยมันก็ ก็เป็นเรื่องนิติบัญญัติ ไม่ได้ผ่านคณะรัฐมนตรีมาไม่ได้ไม่ไม่ได้มีการพูดคุยกันมาก่อน ไม่ได้มีการหารือมาก่อนในในในพรรคร่วมรัฐบาลเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องของนิติบัญญัติผมมาที่นี่วันนี้ผมมาในฐานะสสคนหนึ่งสสปาร์ตี้ลิสต์พรรคภูมิใจไทยซึ่งผมต้องมา แสดงตน นะครับและไม่ได้มาในฐานะ รองนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย ครับ
ถ้าลองอย่างนี้มันถ้าถ้ามันประชุม มันคากันอยู่อย่างเงี้ยแนวทางก็น่าจะเป็นยังไงครับ เพราะถึงเวลาก็ไม่มีใครกล้า
โอเคตรงนี้มันก็เป็นอำนาจของ
เพื่อไทย
ท่านประธานรัฐสภาที่จะต้อง จะต้อง วินิจฉัยพิจารณา คือต้องต้องไม่ พรรคภูมิใจไทยเราไม่สามารถที่จะไปให้ความเห็นอะไรที่ ที่ที่อยู่นอก เอ่อการควบคุมของพรรคได้ครับ
ถ้าศาลเปิดให้มีโอกาสแก้ในสภาเนี่ยครับพรรคภูมิใจไทยทิศทางหลังจากนี้จะเป็นยังไงต่อ
ก็ถ้าถ้าเป็นไปตามกฎหมายอะไรทุกอย่างเราก็ เราก็พร้อมให้ความร่วมมือ แล้วก็ต้องมาหารือกันการ ตรากฎหมายใดๆขึ้นมาก็ตามเขาถึงต้อง เมื่อมีการเสนอร่างแล้วถ้ารับหลักการแล้วเขาเขาเขาถึงต้องเป็นกรรมาธิการนะไปแปลยติตรงนั้นแหละใคร เเชื่อแบบไหนใครไม่เห็นด้วยแบบไหนก็มาว่ากันตรงนั้นก็ไปโหวตในชั้นกรรมาธิการแล้วก็มาวาระสามใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันมันมีขั้นตอนของมันอยู่ เรื่องแก้ไขรัฐธรรมนูญถ้า สมมติว่าดำเนินต่อไปได้ด้วยคำสั่งศาล ในชั้นนี้จากนี้ไปก็ต้องรอรอรอคำวินิจฉัยของศาลแล้วนะครับเพราะว่า เราคิดว่าการไปแก้ตรง สิบห้าทับหนึ่งเนี่ย ก็คือเรื่องการตั้งสสรเนี่ยเราเรา เราเชื่อว่ามันเป็นการเป็นการ
แก้ทั้งฉบับ
แก้ทั้งฉบับเราก็ไม่เสี่ยงแต่ถ้าเขาบอกโอเคงั้นไม่เอา สิบห้าทับหนึ่งแล้วไปแก้เฉพาะสองห้าหกนะเป็นส่วนหนึ่งตรงนี้ไม่ต้องไปขอประชามติประชาชนนะถ้าเป็นไปตามกฎหมาย เราก็พร้อมที่จะไปรับหลักการ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งของกรรมาธิการแล้วก็ว่ากันไปเราก็มีเรื่องบางอย่างที่เราก็อยากจะแก้เหมือนกันนั้นก็ไปว่ากันไปตรงนั้น มันก็ตรงไปตรงมา
พรรคประชาชนเขาเรียกร้องให้นายกครับมามาเหมือนกับควบคุม
พรรคร่วม
หน้าด้วยว่ามาคุยกันได้ไหมเรื่องทำไมถึงแถลงนโยบายต่อสภาแล้ว
ก็ถ้าท่านนายกเรียกประชุม หรือเรียกให้ไปพบไปชี้แจงเรื่องนี้เมื่อไหร่ผมก็ต้องไปแต่ตอนนี้ยังไม่เรียก ใช่ไหมครับผมก็มาประชุมสภา เดี๋ยว ถ้าเกิด ท่านนายกเห็นเห็นว่าเรื่องนี้ควรจะมีการหารือกันในระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลถ้าท่านเชิญท่านเรียกมาเราก็ต้องไป มันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว
ครับ
เรียกไปนี่ยอมกลับจุดยืนป่ะคะ
ยอมกลับจุดยืนหมายว่า
หมายถึงว่าเดินหน้า
อ๋อท่านนายกคงคงไม่ได้บอกว่า เพราะว่าเราเรา แถลงไปเรียบร้อยแล้วว่า ถ้าเกิดเอ่อมี สิบห้าทับหนึ่งอยู่เราไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมพิจารณาได้ มันมันมันคอมพลีทไปแล้ว อันนี้ก็ไม่ใช่จุดยืนอะไรอันนี้เป็นเป็นเป็น อะไรเป็น แนวทางของพรรคภูมิใจไทยที่เราเห็นว่ามันมีความสุ่มเสี่ยง นะครับ เราก็มันไม่ใช่สุ่มเสี่ยงเฉพาะตัวสสสุ่มเสี่ยงไปถึงกรรมการบริหารสุ่มเสี่ยงไปถึง การดำรงอยู่ของพรรคด้วย แล้วก็ เราก็เห็นว่าเออ ทำให้มันเคลียร์ก่อน ก็มีมีผู้เสนอให้ไปตีให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความใช่ไหมครับ ก็ก็ก็ดีแล้วแต่ว่าเราเราประกาศไปพรรคภูมิใจไทยประกาศไปแล้วว่าไม่อยู่จะขอไม่อยู่ในในในวาระการพิจารณาเพราะฉะนั้นเราก็เราก็ ไม่เราก็ต้องรอรอแล้วว่าใครจะไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ
ขอบคุณครับ
หัวหน้าคะมันมีเอกสารเมื่อเช้านี้ของรายการเจาะลึกทั่วไทยออกมาบอกว่า
อืม อืม
ที่ดินสนามกอล์ฟของ
ไม่ใช่สนามกอล์ฟของคุณอนุทินสนามกอล์ฟของกิจการของคนในครอบครัวผมของสมาชิกในครอบครัว อ่า
มันมีไปทับพื้นที่สำคัญเช่นอุทยานหรือว่าสปก.
ก็เท่าที่ผมทราบมา การได้มาของที่ดินสนามกอล์ฟแปลงนี้ก็ได้มาโดยสุจริตเป็นโฉนดทุกใบมีเอกสารสิทธิ์ที่ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ใช่ว่าไปได้มาก่อนแล้วมาออกโฉนด ได้มาเป็นสิบสิบปีแล้ว ก็ไปไปไปว่ากันไปตรวจสอบ อันนี้มันก็ธรรมดาถือมาเป็นสิบสิบปีแล้วไม่เห็นมีใคร อ่า มีมีปัญหาหรือมีคำถามแต่พอมีมามาอยู่ตรงนี้มามีประเด็นมีอะไรก็ เอาเรื่องนี้โผล่ขึ้นมาแล้วผมว่าหน้าตัวเมียนะ
ประเด็นที่ว่านี่คือเรื่องอะไร
คือ ก็ตรวจสอบแต่แต่แต่ก็พร้อมพร้อมพร้อมให้ตรวจสอบไม่มีปัญหาอะไรคือเล่นนอกเกม
หมายหมายถึงฝ่ายการเมืองที่เล่นเรื่องนี้หน้าตัวเมียใช่ไหมคนที่มันจ้องเรื่องนี้นะครับ
ถ้าเป็นฝ่ายการเมืองก็หน้าตัวเมียจะชัดอยู่แล้ว
คุณอนุทินแต่หมายถึงว่าที่บอกว่ามีประเด็นขึ้นมานี่เกี่ยวกับการเมืองใช่ไหมหรือว่าเกี่ยวกับ ประเด็นการเมือง
แล้ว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  คุณหมาแก่ที่ไปออกรายการอะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีการตรวจสอบทีเรื่องอื่นก็โทรถามผมจัง นะทั้งหมาแก่แมวสาวโทรโทรแล้วโทรอีกถามแล้วถามอีกนอกโลกนอกรอบแต่พอมาเรื่องนี้ก็เอาไปใส่เลยโดยโดยไม่ถามสักคำก็ไม่รู้สิรับงานหรือเปล่านะ
โอเคครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค